สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ วันเสาร์ยามมื้อแลงนะครับเลิกงานมาก็ แต่งของไป หาตกจากงอ ปลาไหลญี่ปุ่นครับ
เฮ้ย กินน้ำไปบ่อยากออก
ไปครับไปเบิ่งกัน เอานี่นี่นี่
ตกปลาไหลยังดีไหมแต่ว่ามาไกลไป
นี่ ทางนี้มาใกล้กินเหล้าอยู่ครับนี่ ไปก็สิออกไม้พุ่นละ
เรากินเรา วันกินเราไรบ่ได้
ไปครับ ครับพี่น้องใกล้สะพานไม้แล้วครับนี่ไปนี่ก็เป็นสะพานแล้วครับ เดี๋ยวแวะซื้อขี่กระเดียนกับดวงเบ็ดก่อนนะครับบ้านย้ายครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อแลงนะครับมื้อนี้ก็วันเสาร์เลิกงานมาก็พากันแต่ง ของออกไปแคมปิ้งเนาะครับก็มาหาออกไม้ก็ครับตกปลามาหาจากง้อนะครับ วันนี้ก็ กำลังมาหอดไม้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับหอดไม้แล้วกำลังที่ลงเบ็ดกันเนาะมาเบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศยามแรงๆให้เบิ่งครับบรรยากาศดีๆพี่น้อง ครับบรรยากาศยามแรงๆไม้นี่แหละครับสิลงมื้อนี้ก็ มาลุ้นกันเนาะครับว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้เนาะครับไปครับ ครับพี่น้องมาฮอดแล้วก็เตรียมตัวลงเบ็ดลงหยังเนาะครับพี่น้องก็ เอามื้อนี้ซื้อเสียห้องไห้มานำครับก็มาฮอดแล้วก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับก็ มาซอย เสียห้องให้ เบือนไฟกินก่อนเนาะครับพี่น้องไปครับ เสียร้องไห้ เสียเบือนไฟครับ อืมหอมคุ้มเลย แล้ว เอ้ยเอ้ย จ้าแต้มแรกมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ว้าว
นี่ปวดไง
มาแล้วครับพี่น้องแต้มที่สองครับโมเมนจังง้อครับจะเป็นปลากดเลี้ยงนะครับ นะครับ ไปครับ ต่อ
อืม
ปลากดอีกแล้วปลากดอีกแล้วครับ
เฮ้ย
มาอีกแล้วครับปลากดครับแต้มที่สามครับพี่น้อง ว้าว งามนะ พี่น้องจังงอ นี่แต้มแรกของเราจังงอแต่ปรากฏได้หกแล้วครับ นี่จังงอแต้มแรก โอ้ยพอดีพอดีไป จังงอยี่ จังงอยี่จังงอยี่
โอ้ย
จังงอใหญ่นะ
Number one
โอ้โห
ยกไว้ ไปยังไงที่พัน
ปลาไหลญี่ปุ่นนะ ว้าว ใหญ่นะ
โอ้กินเลิกโอ้ตัดตัดให้นะ
เวลากลับแล้วพี่น้อง จังจังงอทั้งปลากดก็ได้พอกินอยู่ครับรวมๆกันแล้วก็สิบกว่าตัวอยู่ จังงอก็ประมาณจักสี่ตัวนี่ละเนาะครับห้าตัวตัวหนึ่งกี้กินแล้วปลากดเนาะครับไปครับเดี๋ยวหอดบ้านที่ไทยเบิ่งเด้อเดี๋ยวหน่อยได้ไล่ไปเลยไปครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับผลงานมื้อนี้ก็ได้พอได้กินอยู่ครับพี่น้องก็ได้จากงอสี่ตัวปลากดแปดตัวเนาะครับเทิงกี้กินไปพร้อมเนาะครับ จากงอก็กี้ไปตัวหนึ่งกี้ปลากี้หยังกินดีก็ พอได้กินอยู่ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับ